สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายพิชพจน์ อ่อนเขตครับ
ผมนายนทีนินเนียมครับ
ดิฉันนางสาวกนกวรรณติลภูค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนอุลิตไพบูลย์ชนูปถัมภ์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน Micro:bit เรื่องเครื่อง Emergen Box ครับ
และนี่คือเครื่อง Emergen Box
และนี่คือเครื่อง Emergen Box ที่ควบคุมโดย Micro:bit
ที่ควบคุมโดย Micro:bit
และนี่คือวิธีการใช้งานเครื่อง 1. กดปุ่มสีส้มทางด้านหน้าเครื่อง Emergen Box 2. หยิบผ้าอนามัยออกมาจากเครื่อง Emergen Box ถ้าผ้าอนามัยภายในเครื่องหมด ไฟ LED สีส้มจะแสดงขึ้น และตัวเลขจะเปลี่ยนเป็น 9 4 ตัวครับ ขั้นตอนการเติมผ้าอนามัยใส่ภายในเครื่อง 1. กดปุ่มสีส้มทางด้านหลังเครื่องเพื่อเป็นการรีเซ็ต และเซอร์โวจะเปิดทำงาน ให้เราเติมผ้าอนามัยลงไปภายในเครื่อง พวกเราขอจบการนำเสนอเครื่อง Emergen Box เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ